สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Nava DIY ครับ วันนี้เรามาดู แปด ผักโปรตีนสูงเทียบเนื้อสัตว์ หากต้องการหลีกเลี่ยงโปรตีนจากสัตว์ ให้กินผัก แปด อย่างนี้ไปดูครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเรา อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเวลาพูดถึงโปรตีนสำหรับคนที่ออกกำลังกายและลดน้ำหนัก การกินโปรตีนให้เพียงพอกับร่างกายต้องการ ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างมาก ซึ่งโปรตีนส่วนมากเราจะนึกถึงมาจากเนื้อสัตว์เป็นหลัก แต่ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนครับว่า โปรตีนมาจากสองแหล่งนะครับ มีความแตกต่างกัน ซึ่งโปรตีนจากสัตว์เนี่ยเป็นโปรตีนที่สมบูรณ์ประกอบไปด้วยกรดอะมิโนที่ร่างกายต้องการอย่างครบถ้วน ในขณะที่โปรตีนจากพืชส่วนใหญ่เป็นโปรตีนที่ไม่สมบูรณ์ คือมีชนิดของปริมาณกรดอะมิโนที่จำเป็นไม่ครบถ้วนนั่นเองครับ แต่อย่างไรก็ตามยังมีพืชบางชนิด ที่เป็นแหล่งโปรตีนที่สมบูรณ์ ยกตัวอย่างเช่นควินัวและถั่วเหลืองเป็นต้น แต่สำหรับสายสุขภาพที่อยากจะลดแคลอรี่ การกินเนื้อสัตว์มากๆ ก็อาจจะทำให้แคลอรี่เกินที่ร่างกายต้องการในแต่ละวัน ถ้าอย่างนั้นก็ลองเปลี่ยนมากินผักที่มีโปรตีนสูงกันดีกว่าครับ ร่างกายจะได้ไม่ขาดสารอาหารที่จำเป็น แถมยังเป็นการลดแคลอรี่ในร่างกายได้อีกด้วย เราลองมาดูกันดีกว่าครับว่าอาหารทดแทนโปรตีนที่ว่ามีอะไรกันบ้าง และนี่ก็คือผัก แปด ชนิดครับ ที่ประกอบไปด้วยกรดอะมิโน แต่เพื่อให้ได้รับสารอาหารทั้งหมด คุณต้องรับประทานมันอย่างเหมาะสม มาเริ่มจากผักชนิดแรกนั่นก็คือบรอกโคลี บรอกโคลีหนึ่งจานประกอบไปด้วยโปรตีน สอง กรัม บรอกโคลียังประกอบไปด้วยเส้นใยอาหารจำนวนมาก คุณสามารถนำเอาผักชนิดนี้มาปรุงอาหารได้หลากหลาย ดังนั้นคุณจึงไม่มีทางรู้สึกเบื่อรสชาติของมันครับ ผักชนิดที่สองนั่นก็คือผักโขมนั่นเอง ผักโขมมีโปรตีนมากครับ ผักโขมครึ่งถ้วยประกอบไปด้วยโปรตีน สาม กรัม มาถึงชนิดที่สามนั่นก็คือถั่วนั่นเอง ถั่วครึ่งถ้วยประกอบด้วยโปรตีน สามจุดห้า กรัม และเพื่อให้ได้มื้ออาหารที่สมดุล คุณต้องทำซุปจากถั่วสด และอบถั่วพร้อมกับผักชนิดอื่นๆที่คุณเลือก มาถึงผักชนิดที่สี่นั่นก็คือกะหล่ำดาวครับ แม้ว่ากะหล่ำดาวจะไม่ใช่ส่วนประกอบในเมนูอาหารที่นิยมกันมากนัก แต่มันเป็นขุมสมบัติของโปรตีนวิตามินซีและโพแทสเซียม ซึ่งช่วยในการต่อสู้กับสารที่ก่อเกิดโรคมะเร็ง ผักชนิดที่ห้าเราคุ้นเคยกันดีครับ นั่นก็คือข้าวโพดนั่นเอง ทำสลัดข้าวโพดหรือว่าข้าวโพดอบอย่างง่ายๆ และมีความสุขไปกับการรับประทานมัน นอกจากนี้มันยังเป็นอาหารที่อร่อย และข้าวโพดยังมีโปรตีนอีกมากมายอีกด้วยครับ ผักชนิดที่หกนั่นก็คือเห็ดนั่นเองครับ โดยเห็ดมีปริมาณโปรตีนมากที่สุดก็คือเห็ดแชมปิญอง และรองลงมาก็คือเห็ดนางฟ้า ในเห็ดนี้มีส่วนที่ช่วยในการลดไขมันในเลือด มีแคลเซียม วิตามิน บี สอง วิตามิน บี สาม ช่วยบำรุงกระดูกและฟัน และยังมีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายอีกด้วย มาต่อกันด้วยชนิดที่เจ็ดครับ นั่นก็คือเมล็ดเจีย เป็นพืชทะเลทรายที่ตอนนี้ในไทยมีขายกันมากมาย และหลากหลายรูปแบบ ซึ่งถือได้ว่าเป็นพืชที่มีประโยชน์อย่างหลากหลาย และมีสารอาหารอย่างมากครับ โดยเป็นแหล่งโปรตีนที่ดี ซึ่งเมล็ดเจีย ยี่สิบแปด กรัม จะให้โปรตีน ห้าจุดหก กรัม มาถึงชนิดที่แปดนั่นก็คืออะโวคาโด เป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารที่มีประโยชน์กว่า ยี่สิบ ชนิด หนึ่งในนั้นก็คือโปรตีน ซึ่งอะโวคาโดหนึ่งลูกจะมีปริมาณโปรตีนมากถึง สิบ กรัม จึงถือได้ว่ามีประโยชน์สำหรับผู้ที่ต้องการโปรตีนจากผักและผลไม้ กินได้ตั้งแต่วัยรุ่นจนถึงผู้สูงอายุเลยทีเดียวครับ สำหรับผู้ที่ต้องการหลีกเลี่ยงโปรตีนจากเนื้อสัตว์ การรับประทานโปรตีนจากพืชถือได้ว่าเป็นประโยชน์อย่างมาก และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆครับ ที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ ก่อนจากกันบอกเราหน่อยว่า ท่านชอบกินผักและผลไม้เหล่านี้บ้างหรือเปล่า อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป และถ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพ และก็ชอบเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามนะครับ และยังมีเรื่องราวอีกมากมายมาฝากท่านทุกๆวัน สำหรับวันนี้ Nava DIY ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ